สามวันสองคืนเที่ยวดานังประเทศเวียดนามแปดใบเทานิดๆครบทุกไฮไลท์ทั้งที่พักกินเที่ยวทริปนี้เราจองแพ็กเกจมากับสกายฟันรวมตั๋วเครื่องบินไปกลับหนักโหลดกระเป๋า
ในงบ เก็บ ซึ่ง ที่ น้ำ
ยี่สิบ กิโลกรัมรวมที่พัก
รวม
สองคืนรวมอาหารและบุฟเฟ่แบบจัดเต็มทุกมื้อ
รวม
ย้ำว่าทุกมื้อจริงๆค่ะรวมบัตรเข้าสวนสนุกดานังดาวทาวน์และบัตรเข้าบานาฮิลบวกเคเบิลคาร์แล้วด้วยสนุกแค่ไหนตามมาดูกันเลยค่ะเริ่มต้นเช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิบินไปกับสายการบินไทยเวียดเจ็ตแนะนำอาหารและเครื่องดื่มบนเครื่องอร่อยมากพิกัดแรกมาถึงเราเช็คอินที่โนโวเทลดานังพรีเมียร์ฮานริเวอร์นี่เป็นโรงแรมในตัวเมืองติดริมแม่น้ำฮานสะดวกสบายห้องพักก็กว้างใหญ่ที่นอนก็นุ่มที่สำคัญวิวจากระเบียงห้องคือสวยว้าวมากค่ะหนึ่งอย่างที่ชอบสุดๆเขามี
ค่ะ และ จะ เริ่ม เรา แนะ พิ ที่ สะดวก ที่ อีก
Sky Thirty-six Bar ชั้น
บน
สามสิบหก ของโรงแรมแบบม่วนจอยมากเช้ามาก็จัดบุฟเฟ่ไปเลยแบบจุกๆพิกัดที่สองดานังดาวทาวน์สวนสนุกใจกลางเมืองที่มีเครื่องเล่นเพียบจะขึ้นชิงช้าสวรรค์ชมเมืองก็สวยมากๆจริงมีอีกเยอะมากเลยค่ะคือเรายังเดินไม่หมดเลยพิกัดที่สามกับวันที่สองเรานั่งเคเบิลคาร์ขึ้นมายังบานาฮิลวิวภูเขาน้ำตกสวยๆระหว่างทางเช็คอินที่เมอร์เคียวดานังเฟนวิลเลจโรงแรมที่อยู่บนบานาฮิลเลยค่ะทุกคนห้องเนี้ยที่เราพักคือสวยมาก feel เหมือนอยู่ปราสาทเลยค่ะพิกัดที่สี่เก็บของเสร็จก็ถึงเวลาเดินเล่นรูปสวยๆที่หมู่บ้านฝรั่งเศสเซนเดนิสที่มีความคลาสสิกมากๆเข้ามาดูภาพยนตร์สี่มิติใครมาอย่าลืมมานั่งรถไฟสีแดงขบวนนี้ด้วยนะโซนนี้สายดื่มต้องชอบแน่ๆโรงงานคราฟต์ขนาดใหญ่และมีดนตรีให้ฟังด้วยค่ะเครื่องเล่นสวนสนุกและอื่นๆอีกเพียบสำคัญที่นี่มีป๊อปมาร์ทด้วยนะคะทุกคนที่ห้าก่อนจบวันยังมีบุฟเฟ่มื้อดึกที่โรงแรมเมอร์เคียวอาหารจัดเต็มมากของน่าทานเพียบที่หกเช้ามาเราเช็คอินที่โกลเด้นบริดจ์หรือสะพานมือแลนด์มาร์คสุดฮิตของที่นี่ต้องนั่งกระเช้ามาประมาณห้านาทีเรามาตั้งแต่หกโมงเช้าเลยค่ะทุกคนต้องแย่งกันถ่ายบรรยากาศก็ดีวิวก็สวยและโชคดีคือฟ้าเปิดทำให้เราได้รูปสวยๆกลับมาเพียบเลยค่ะก่อนเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเมอร์เคียวทานมื้อเช้าที่เป็นแบบบุฟเฟ่มีหลากหลายเมนูให้เลือกทานได้แบบไม่อั้นอิ่มก็พร้อมเช็คเอาท์นั่งกระเช้าลงจากบานาฮิลถ้าใครยังพอมีเวลาเหลือก็ยังสามารถ
ตื่น จุก หรือ เอา พิ ผ่าน และ เป็น อย่าง ฟิ ค่ะ ถ่ายรูป โบสถ์ และ เป็น ค่ะ ที่ พิกัด และ พิกัด จะ คือ ไม่ และ แวะ มี กิน และ
plan เที่ยวต่อในเมืองดานังได้อีกไงกันบ้างคะกับหกพิกัดกินเที่ยวรูปแบบจุกๆครบในงบคนละ
เป็น ถ่าย
แปดพันห้าร้อยสำคัญเดินทางง่ายสามารถนั่ง
ที่
Grab ได้เลยสำหรับใครที่สนใจแพ็กเกจนี้เราฝากรายละเอียดไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ
สำ